กลับมาถึงญี่ปุ่นแล้ว วันนี้อากาศอุ่นมากเลยค่ะ
ครับ อุ่นนะ20
นอกจากอากาศที่อุ่นแล้วอะอีกอันนึงที่ตกใจก็คือแบบว่าข้าวอะไม่มีเลยหลายๆอย่างแพงขึ้นแล้วก็แบบของ
ครับ ในซูเปอร์นะ
หาไม่ได้เลยอะค่ะ
โอ้ทุกอย่างราคาขึ้น
ใช่
เอจัง
อืม
ราคาขึ้นไม่หยุดนะ
อืม
ไม่หยุด
ใช่
ขึ้นต่อไป
ขึ้นต่อไปโอ้รถตำรวจจราจรค่ะ
เสียกันนะเสียกันนะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้ามาเสียค่าปรับอีก20,000 เยน
คิดถึงประเทศไทยยังอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ก็อยากกินแต่ว่าก็มีอาหารหลายๆอย่างก็อยากกินที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินจังฟู้ดแบบว่า
จังฟู้ด
<laughs> กินอะไรอร่อยๆ
อืม
เยอะช่วงนี้รู้สึกว่าอยากกินเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วด้วยอะค่ะ
อ๋อ ที่ไทยไม่กินนะที่ไทยนะเราหาอาหารไทยอันเดียว
อืม
ใช่ไหม
อืม วันนี้คือเป็นวันหยุดของทากาก็ตั้งใจว่าจะออกไปซื้อข้าวคือจริงๆอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตมันไม่ค่อยมีข้าวแล้วอะค่ะแต่ว่าอยากจะออกไปหาดูซูเปอร์ที่มันเป็นซูเปอร์แบบว่าคนท้องถิ่นเขาขายอะทากาเอว่าราคามันจะถูกกว่านะ
น่าจะถูกกว่าอืม
ก็คิดว่าจะขับไปชิกะซะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเดินเล่นนัตโตได้เพราะว่าเราไปไทยมาเราก็แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้นัตโตจังก็เลยเดี๋ยวจะพานัตจังไปเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูข้าวว่าที่ชิกะมันมีข้าวราคาถูกกว่าไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวลองจะดูด้วยและไหนๆก็ออกมาแล้วนะคะวันนี้อาจจะกินเป็นเบอร์เกอร์ถ้าไอจังอยากกินแมคโดนัลด์ทากะคิดว่ายังไง
ครับ เอ๊ะจะนะรู้ไหมข่าว
อืม
แมคโดนัลด์ญี่ปุ่นนะ
อืม
ตั้งแต่วันนี้ราคาขึ้นทุกอย่าง
อืม อ้าวทำไมอ่ะ
ทุกเมนู20-30 เยนขึ้น
แมคโดนัลด์นะ
แมคโดนัลด์ตั้งแต่วันนี้
ทุกเมนูราคาขึ้น
ทุกเมนู
เฮ้ยถามจริง
แล้วถ้าก็อ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
อ้าว
คนบอกว่ากินบาร์เกอร์คิงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าบาร์เกอร์คิงนะมีคูปองใช่ไหม
เออ
เวลาบาร์เกอร์คิงใช้คูปองราคาเท่าแมคโดนัลด์แล้ว
เหรอ
แล้วก็คุณภาพบาร์เกอร์คิงดีกว่าครับผม
อ๋อ
ก็เลยไม่น่าไปแมคโดนัลด์
อ๋อ
แต่ร้านบาร์เกอร์คิงน้อยนะ
เออ
ก็เลยต้องตั้งใจหาตัวนี้
อืมอ๋องั้นวันนี้ไอ้จังมีโอกาสได้กินเบอร์เกอร์คิงเหรอทะคะ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้กิน2-3
หรอ
ปีแล้ว
เฮ้ยดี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 โอเคแต่ตอนนี้ที่เบอร์เกอร์คิงมีเมนูอะไรแนะนำไหมล่ะ
ครับผม ตอนนี้ต้องดูครับ
อ๋อ โอเค
見てちゃん
อืม
เม็กซิกันชีสสโมกี้เทริยากิชีสบิ๊กชิคกิ้ง
อืม
แล้วก็เซตสำหรับส่งของก็มี
อืม
ราคาดี1,200
ไม่ใช่จังนึกออกตอนนี้ทะกะ
อืม
นึกออกตอนนี้
ว้า อืม
ในสุวรรณภูมิที่เราคิดว่าตอนแรกจะซื้อเบอร์เกอร์คิง
อ่าใช่ใช่ใช่อืม
ไหม จำได้ไหมแต่ว่าเงินหมด
ใช่เพลงว่า ใช่
ว่ายแล้วตกลงในเครื่องบินไทยเวียดเจ็ตมันไม่ให้กินอาหารนะทะกะ คือถ้าวันนั้นซื้อเบอร์เกอร์คิงก็คืออาจจะกินไม่ได้ปะ
จริงด้วยไหมเพราะว่าแอร์โฮสเตสข้างหน้าเราจ้ะแต่ว่าเอจัง
เออ เออ
บาร์เกอร์คิงอันนี้ที่ไทยแพงกว่าญี่ปุ่น
อ้าวเหรอ
ดูราคานี้เอจัง
อ๋อเออเออถ้าคิดเป็นเงินไทยมันก็รู้สึกแพงเนาะ
อืม อืม
วันนั้นเหมือนเซตละ300สองคน600อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ เอ๊ะ
แล้ววันนี้คือไม่มีแดดเลยนะตอนนี้คือบ่ายโมงอากาศไม่ดีตลอดเกียวโตเนี่ยไม่ค่อยมีแดดเลย
อืม อืม
ตรงนี้วัดน้ำใส
วันนี้ฝนตกไหม
เออ ไม่ตกแต่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีแดดอะ
อืม
อากาศอะ ดูดิมันก็เหมือนฝนจะตกอะดูดิค่ะ
อืม
ตอนนี้เราจะไปจังหวัดชิกะนะคะ จริงๆจังหวัดชิกะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดเกียวโตนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวบ้าง ถึงอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับว่าแหล่งที่เที่ยวดังๆในเกียวโต แต่ว่าถ้าใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ ชอบวิว ชอบความเรียบๆง่ายๆนะคะ ชนบทเองก็แนะนำว่าลองแบบว่านั่งรถไฟมาเที่ยวที่จังหวัดชิกะก็ได้นะหรือว่าจะให้เอกับทากะแบบว่าพามาเที่ยวก็ได้นะคะ มันเป็นแบบว่าจังหวัดที่ธรรมชาติมากๆเลยคิดว่าจะซื้อเบอร์เกอร์คิงนะ แล้วก็เป็นแบบว่า
ครับ
take out ค่ะ แล้วก็ออกไปกิน
อืม
ข้างนอก
อืม ทะเลสาบ
ใช่ใช่ใช่แบบว่าให้นัตโตจังนั่งเล่นได้ด้วย ก็ถ้าชิกะก็คือแบบว่ามีทะเลสาบบิวาโกะนะคะ มันก็จะมีร้านอาหารแบบว่า
อืม
นั่งริมทะเลสาบก็มีหลายๆร้าน
ครับมี
ใช่
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะช่วงแบบว่าหน้าร้อนนะคะ ดอกไม้ไฟคือแบบว่าสวยมาก บางคนก็คือจะมาพักโรงแรมแถวๆรอบทะเลสาบบิวาโกะนะคะเพื่อที่จะดูดอกไม้ไฟในช่วงที่มันเป็นแบบว่าช่วงฤดูร้อนแล้วที่บิวาโกะเขาจะมีโชว์ดอกไม้ไฟก็
ครับ ใช่ใช่
พักโรงแรมแถวๆนี้แล้วก็แบบดู วิวชมดอกไม้ไฟก็ได้
สันได้นะทุเรียนหมดให้ อืม
ใช่ เอกับทากะก็ไม่เคยมาดูดอกไม้ไฟที่บิวาโกะนะคะ เพราะว่าถ้าขับรถหรือว่านั่งรถไฟมามันจะคนเยอะมาก
อืม อยู่มากต้องทุเรียนหมด
มัน เหมือนต้องนอนโรงแรมอะไรเงี้ย ซึ่งก็ต้องจองล่วงหน้ามาดูตารางเขาเรียกว่าอะไรตารางดอกไม้ไฟแล้วก็รีบจองโรงแรม
วันเดียวนะ
ใช่ใช่
วันเดียวนะ อืม วิวไม่เหมือนเกียวโตไหม
800 メートル先、
เหมือนถนนกว้างกว่า
目的地は左側バーガーキングブランチ大津京。
กว้างกว่า
เบอร์เกอร์คิง
บาร์เกอร์คิงです
อุ้ยน้ำมันแพงจัง <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำจังหวัดนี้นะ เพราะว่าจังหวัดชิกะนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถจะแบบว่าเล่นหิมะถ่ายรูปเป็นมีหิมะขาวๆได้
ใช่ ที่มายุ ใช่ใช่
ก็คือ เราจะต้องไปเที่ยวตรงนี้ที่เรียกว่า
เจโร
บิวาโกเทอรัสใช่ก็คือขึ้นไปก็จะเป็นแบบว่าเหมือน
หิมะ
feel ลานสกีถ้าใครอยากมาหิมะช่วงต้นเดือนมีนาก็มาชิกะได้นะคะ
関西นะอืมใช่ โอซาก้าเกียวโตไม่ค่อยมี
อืมใช่ก็คือมาชิกะจริงๆก็มันมีแบบว่าหลายๆกิจกรรมให้ทำมากๆเหมือนกันนะคะอยากจะให้ทุกคนแบบลองมาเที่ยวดูว้าวมากค่ะกว้างจังมันเป็นสวนสาธารณะเหรอ
อืมไม่ใช่
ห้าง
อีกแล้วอยู่ในห้างอย่าบาร์เกอร์คิง
อ้าวเหรอชิกะก็คือโอมีเธอโหร้านอยู่ไกลมากเลยเธอจอดตรงนี้นะจ๊ะ
ที่ไหนอ่ะบาร์เกอร์คิง
<laughs> แล้วก็ทากะบอกว่าสั่งจากในโทรศัพท์ตรงนี้แล้วก็เข้าไปเอาในร้านได้เลย
เอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตกลงเปลี่ยนใจนั่งกินที่ร้านนะคะเพราะว่าตกลงมันมีเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็นัดจังเดินเล่นนิดหน่อยตรงนี้ได้เลยนะ
อืม โอ้ดี 見てใช่ยังมาครั้งแรกครับ
ใช่ที่นี่ครั้งแรกแบบโหว้าวมาก
อืม เอ๊ะจะมีบาร์เกอร์อยู่เอจัง
เออ
บาร์เกอร์บาร์เกอร์บาร์เกอร์ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ถ้ากระตุ้นเต้นอันหนึ่งเอจัง
อืม
เมืองฮอกไกโดการาน่าเมืองด็อกเตอร์เพปเปอร์
อ๋อเออเขาจะกินกาลาน่าครับมันคล้ายๆรูทเบียร์
ใช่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 
<laughs> โดโซ
เออ見てドクターペッパーって書いてชอบมากชอบมากนี่แล้วก็บาร์เกอร์ว่านี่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 ครับこんな感じアボカドゴミนะอันนี้อันนี้บาร์เกอร์นี้
อ่า เนื้อเปล่า
เนื้อ
โอเค
สเต็กสโมกี้
อ่า ได้กินกี่โมง2:30แล้ว
ซันโตนี่ซันโลกโลก
<laughs>
เอานักเก็ตไหมอันนี้
เฟรนช์ฟรายดีกว่า
มีเฟรนช์ฟรายธรรมดามีฮันนี่จัง
อืมยังอีกยังเลือกอีก
ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายธรรมดามีแต่ว่า chili cheese fries ก็มีนะ
อืมอืมอันนึงนะที่เวลากินข้าวกับทากะนะเอจะบอกนะว่าคือทากะเป็นคนที่แบบว่าบางคนเห็นเมนูแล้วก็ชี้เลยใช่ปะแต่ทากะไม่ทุกคนคือทากะเขาอะ
มีอันนี้ด้วย
จะแบบจะดูทุกทุกเมนูทุกทุกรูปทุกทุกอย่าง
เอจัง
ไง
ดีกว่าマクドナルドยูจิงเอจัง
เนาะ
ใหญ่มากแล้วก็น้ำแล้วก็
อ๋อ
potato เพิ่มโทษใช่ไหม
อ๋อ
ให้ ketchup ด้วย
อืม
ทั้งหมด2,240เฮ้ยทุกคนคิดว่าแพงกว่าマクドナルドใช่ไหม
อืม
เราเนื้อหนึ่งหนึ่งเพิ่ม
อืม
ถ้าไม่เพิ่มก็1,500เท่าマクドナルド
อืม
คุณภาพดีกว่าไหมยังไม่ได้ชิมนะ
อาจจะเป็นเบอร์เกอร์คิงครั้งแรกในญี่ปุ่นของเอนะเคยกินแค่ที่ไทยนะคะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกในญี่ปุ่นอันนึงนะที่ญี่ปุ่นชอบให้ซอสมะเขือเทศน้อยและถ้ากะก็คนญี่ปุ่นขี้อายดูได้มาถุงเดียวโอ้โห
ไม่ไม่บอกได้นะบอกได้นะบอกไหม
คนไทยกดกันเป็นปั๊มๆเลยค่ะ
いただきます
อืมเหมือนกันไหม
いやーポテト
อืม
どうかな
ไม่ใช่เบอร์เกอร์อ่ะ
あバカあんまんかんまんかん
อ๋อ
うんอันนี้แค่น้ำ
อืม
いただきます
แล้วก็น้ำอะไร
うんドクターペッパ
อ๋อ
ーうんฝนจะตกอร่อยกว่าแมคโดนัลด์เปล่า
หนากว่าแมคโดนัลด์ค่ะ
อืม น่ากว่า อืมน่ากว่านิดหน่อย
อืม
แต่เมือง KFC หนามากก็ถ้ากับไม่ก็ชอบ พอดี
อืม
อืม
ฝนตก
โอ้โชคดีมีรังเขาชี้เลย
ไม่ถ้าใครอยากกินเบอร์เกอร์คิงญี่ปุ่น มีที่สถานีเกียวโตนะ ข้างล่างตึกโยโดบาชิ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็คาวารามัจิ
เคยไปรับอูเบอร์
แต่อันนึงนะไม่เหมือนแมคโดนัลด์อันเดียวจ้ะมีร้านน้อย
อืม
ต้องตั้งใจหา
อืม
แมคโดนัลด์ที่ไหนก็มีจ้ะ วันนั้นที่สนามบินสุวรรณภูมิกินไม่ได้
อืม
มันแพง อืม นี่ด็อกเตอร์เปปเปอร์ด็อกเตอร์เปปเปอร์あれも何枚ใหญ่เท่าไหร่
อืม
ถ้าที่ไทย คิดว่า
อ๋อ
いただきますอร่อยนม
เออชิมชิมชิม
อร่อยกว่าโค้กนะเข้ากับบาร์เกอร์นะ
ไม่เข้าเลย <laughs> เหมือนกินยาหม่องเลย
<laughs> ไม่ ยาโร
เหมือนกินยา
ถ้าบอกก็เหมือนนะ
<laughs>
<laughs> ชินด้วยชินด้วย โอเคจะกินบาร์เกอร์นะเอจัน
อืม
พูดบาร์เกอร์นะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงเมืองกัน
<laughs>
แต่ว่าใหญ่มากนะเอจันนะ
น่าจะ
อันนี้ใหญ่มากเลยจัง
อืม
どうなってんのどうなってんのこれ。こう、お、こうか。いくで。
อืม
これどう、うわ、すごいな。うわ
โหใหญ่เกินไปจัง
いや、ใหญ่เกินไป見て。これな、เนื้อสองชั้นใช่ไหม
อืม
เนื้อสองชั้นแล้วก็อามากาเทสองชั้นทั้งหมดอยู่กุ้ง
เพิ่ม
ปุ่มปุ่มปุ่มถ้าพักนะปุ่มฟรีเนื้อว่า 350ดีจ้ะ
อืม อืม
เอ๊ะจังこれむっちゃうまそうやな。ต้องบอกว่าเนื้อปุ่มดีกว่าหรือว่าอันเดียวก็พอนะใหญ่มากไหมอันนี้จังいただきます。これめっちゃうまいやつや。あのね、はんちゃん。ไม้ไม้ดำดำมาสักไม้ไม้ดำดำ
ผ่าน
ทานใช่ไหม
อืม
นี่やってんね。ไม้ดำดำのタンが
ผ่าน
タンでやってるねこれは。
เนาะ
อย่าง5類หอมเจ้ะ
อืม
マクドのはガタใช่ไหม
อ๋อกระทะอ๋อ
だからうんแล้วก็ คิดว่าเนื้ออันเดียวไม่พอแต่คิดว่าเนื้ออันเดียวเงาเกินไป
อืมคุ้มราคาไหม
ราคา
อืม
มากแค่2พัน2ร้อยใช่ไหม
อืม
คนละ1,000
คุ้มมาก
แต่ชินด้วยถ้ามาคโดนัลราคาคุ้มประมาณนี้
กินนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าหรือว่ามอสบาร์ดีกว่าจ้ะ ไม่น่ากินมาคโดนัลแล้ว
มันใหญ่มากมันใหญ่เท่าหน้าไอ้ทังเลยอ่ะแบบใหญ่เกินไปอ่ะทักอะ
<laughs> そうや。
ว่าไหม
うん。
ก็เนื้อแบบว่าหนามากเลยอาจารย์จะลองชิม
うん。
そうそう。
อืม อืม
ほらな。ほら言ってるやん。
เฮ้ย อร่อยไม่ถูกเนื้อหอมจริง
ใช่ไหม
เนื้อแบบดูแพงๆอ่ะเนื้อพิเศษหอมพิเศษนะคะอร่อยมากไม่ได้โฆษณานะ
ใช่ไหม
อร่อยมากจริงถ้าใครอยากกินก็ในสุวรรณภูมิ
<laughs> บ้านนั่งกินไม่ได้กันนะ
<laughs> อร่อยมากอืมอร่อย
โดนโซซาโรยจริง
อร่อย
บางกันน่าจังกินบาร์เกอร์เล็กกว่าจังเอ้ยหมดแล้วเหรอแบบอยากกินอีกไหมอันนี้ไม่หมด อันนี้กูแบบจะกินไม่หมดก็โดนโซซาโรยจัง
อืม ฝนตก
อืมมา อันนี้จะเป็นคลิปอันแรกเรากลับมาญี่ปุ่นแล้วจัง กิน รังก็คือตลกไหม
อืม
ไม่ได้กินซูชิหรอ
อร่อยมาก
อืม แต่ว่าจริงๆกลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบ4-5 วันแล้ว
<laughs>
กินเร็วครับ
ไม่ได้ถ่ายคลิป
อาหาร อาหารญี่ปุ่นกินเร็วครับอันแรกก็จะกินอะไรนะกลับมา
ข้าวเกาหลีกับน้องอ้อม
<laughs> กูก็ข้าวเกาหลีจ้ะ
ที่จัดจัง
<laughs> เออใช่
ชิงอ่ะ
次の信号で左方向。
ชิงอ่ะ
ไอ้
ไปซื้อข้าว
ข้าวอืม อร่อยกว่าขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า
แล้วนะจ๊ะ ร้านขายข้าวจ้ะ
อยู่
ศูนย์ของฝากอะไรประมาณนี้ นี่ มีเห็นไหม มีข้าวไม่มี ข้าวไม่มีข้าวไม่มี
ต้องมาตอนเช้าเลยจ้ะ
โอเคนะคะ ก็คือหลังจากที่เรากลับมาจากกินเบอร์เกอร์คิงเราก็ตามหาซื้อข้าวนะทุกคนจริงๆเอก็ไปได้ข้าว 5 กิโลมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ระหว่างทางที่เอกลับบ้านนะคะ แต่ตอนนี้คือข้าวสารที่ญี่ปุ่นอะขึ้นราคาเยอะมากๆ เหมือนเอแบบบอกตลอดว่าคือญี่ปุ่นอะข้าวค่อยๆขึ้นเหมือนจะขึ้นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนถึงมันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเงินเยอะแบบ20 30หรือ100 200เยนนะแต่เอรู้สึกว่าพอมันผ่านมาหลายปีอะเออยู่ญี่ปุ่นมาจากตอนแรกนะคะคือประมาณ5กิโล 2,000 เกือบ 3,000 เยนแต่ตอนนี้5กิโลเกือบ 5,000 เยนมันก็เหมือนแบบเงินขึ้นมาแบบว่า 500-600 บาทเลยในระยะเวลาหลายปีผ่านไปสะสมจนตอนนี้มันขึ้นเยอะแบบเกือบ 500-600 บาทเลยอะค่ะเอก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ข้าวแพงและขาดตลาดแล้วก็หายากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะข้าวที่เขาเก็บเกี่ยวจากฤดูร้อนอะมันก็แบบมีคนแบบซื้อไปอะไรเงี้ยแล้วคนญี่ปุ่นอะเป็นประเทศหนึ่งที่แบบกินข้าวเก่งมากเลยนะคะก็คือแบบทำให้ข้าวอะขายดีแล้วก็ขาดตลาดใช่ก็เท่ากับว่าเออยากจะบอกว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอะค่ะไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าใดๆอะเอรู้สึกว่าขึ้นราคาเอไม่แน่ใจว่าคนที่มาเที่ยวจะรู้สึกเหมือนเอไหมแต่ว่าคนที่ใช้ชีวิตแล้วก็อาศัยที่ญี่ปุ่นอะหลายๆคนก็คือบอกได้ว่าสินค้าทุกอย่างราคาขึ้นนะคะแต่อย่าว่าแต่แค่ที่ญี่ปุ่นที่ราคาขึ้นเลยค่ะเอก็รู้สึกว่าที่ไทยก็ราคาขึ้นด้วยเพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากไทยใช่ไหม เช่นแม่ก็จะบอกว่าน้ำมันพืชแพงนะคะ น้ำมันปาล์มน้ำมันพืชเนี่ยแพงขึ้นแต่ก่อน 30 ก็กลายเป็นเหมือนเกือบ 60 ก็คือเท่านึง หรือว่าจะเป็นแบบว่าพวกกาแฟสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าอาหารต่างๆที่ไทยอ่ะก็ราคาขึ้นไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นเลย ฉะนั้นตอนนี้นะคะ ทั่วโลกเหมือนแบบว่าเศรษฐกิจทั่วโลกอ่ะสินค้ามันขึ้นราคาอเมริกาตอนนี้ไข่ก็คือแพงมากใช่ไหมใช่เอก็รู้สึกว่าถ้าแบบว่ามีเงินสักก้อนนึงก็อยากจะซื้อแบบว่าเก็บไว้อะค่ะแบบข้าวซื้อไปเลยช่วงนี้ก็คือแบบ10 กิโลดีไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นประมาณนั้นเจออะไรเงี้ยแบบหมื่นเยนซื้อข้าวไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับตอนเนี้ยที่เกียวโตอากาศก็อุ่นขึ้นนะคะที่เอเสียงอูอีอูอีอย่างเงี้ย ก็คือพอเอออกไปข้างนอกอะแล้วเอได้สูดแบบว่าพวกละอองเกสรดอกไม้ที่เป็นคาฟุงโชทำให้เอแบบว่าจามมีน้ำมูกจมูกตันเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นอีกแบบฤดูนึงที่เอไม่ค่อยชอบโอเคซากุระสวยแต่เอไม่ชอบมันทำให้เอแพ้แบบว่าเกสรดอกไม้นะคะวิธีแก้ไขก็คือแบบว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็แบบใส่หน้ากากแต่บางทีเรากินข้าวหรือว่านั่งข้างนอกอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนฉะนั้นช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เอจะต้องแบบว่ากินยาแก้แพ้ไปตลอดประมาณ 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออยากจะให้ทุกคนนะคะแบบว่า รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็บวกกับว่าใช้จ่ายกันอย่างระมัดระวังนะคะก็จะทำให้เราอ่ะใช้ชีวิตอยู่ได้สะดวกสบายแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ลำบากจนเกินไปนะคะก็เป็นประมาณนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอที่เราเพิ่งกลับมาจากไทยแล้วเราก็พาทุกคนออกไปถ่าย vlog นะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จมูก ดันมากบ๊ายบาย